ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็มาเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์กับครูพงศกรนะครับ ในเรื่องของ They are from the U K นะครับ They are from the U K นะครับถ้าแปลตรงตัวนะครับ ก็จะแปลว่า พวกเขานะครับ มาจากประเทศสหราชอาณาจักรนะครับ พวกเขามาจากประเทศสหราชอาณาจักรนะครับ ซึ่งคำว่า the U K นะครับ คือประเทศสหราชอาณาจักรนะครับ ประเทศสหราชอาณาจักรนะครับ หรือประเทศที่เรารู้จักกันดีคือประเทศอังกฤษนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยประเทศย่อยๆนะครับ ทั้งหมด สี่ ประเทศนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าประเทศ สหราชอาณาจักรนะครับ หรือ the U K นะครับ มีประเทศอะไรบ้างนะครับ ประเทศแรกนะครับใน the U K นะครับ คือ ประเทศ Northern Ireland นะครับ Northern Ireland ประเทศที่สองนะครับ England นะครับ England ประเทศที่สามครับ Scotland นะครับ Scotland และประเทศสุดท้ายครับคือประเทศ Wales นะครับ Wales นะครับ สรุปว่านะครับ the U K หรือประเทศสหราชอาณาจักรนะครับ ประกอบไปด้วย สี่ ประเทศนะครับ คือ Northern Ireland England Scotland Wales นะครับ ทีนี้เรามาดูสถานที่ท่องเที่ยวของ สี่ ประเทศนะครับ ซึ่งจะเชื่อมโยงไปถึงเนื้อหาที่เราจะเรียนกันนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแรกนะครับ ที่คุณครูอยากนำเสนอคือ Giant's Causeway นะครับ Giant's Causeway นะครับ Giant's Causeway เนี่ยคือ นะครับ คือสถานที่ตรงนี้นะครับ จะเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นหินนะครับ วางเรียงต่อกันเนาะแล้วก็จะมีภูเขาแล้วก็จะมีแม่น้ำนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ตรงนี้นะ Giant's Causeway นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะครับ โอเค อันที่สองครับ Snowdonia นะครับ Snowdonia นะครับ ถ้าเราสังเกตดูก็จะเป็นภูเขานะครับ เป็นภูเขาแล้วก็มีแม่น้ำอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอ่าอยู่ประเทศไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะนะครับ สถานที่ต่อมาครับคือ Edinburgh Castle นะครับ Edinburgh Castle นะครับคำว่า Castle ก็แปลว่าปราสาทนะครับ ปราสาท ถ้าเรียนสังเกตดูก็เป็นปราสาทเนอะนะครับ Edinburgh Castle นะครับ อยู่ประเทศอะไรนะครับ คนไหนทราบบ้างครับ โอเค สถานที่สุดท้ายนะครับคือ Regent's Park นะครับ Regent's Park นะครับ ตรงนี้ถ้าเราสังเกตดูนะ ก็จะมี น้ำพุใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีต้นไม้นะครับ ก็คือสวนสาธารณะนะครับ สวนสาธารณะ Park นะครับ Park คือสวนสาธารณะนะครับ ถ้าแปลตรงตัวก็คือ สวนสาธารณะ Regent นะครับ ไม่ทราบว่าอยู่ประเทศไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะเรียนนะครับ นักเรียน ให้เรียนเตรียม แบบฝึกหัดนะครับ ซึ่งคุณครูก็แจกไปแล้วนะครับ แบบฝึกหัดที่เรียนต้องเตรียมนะครับ คือแบบฝึกหัดหน้า สิบเอ็ด นะครับ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แบบฝึกหัดหน้า สิบเอ็ด นะครับ โอเคครับ เรามาดูคำศัพท์ที่ควรรู้กันก่อนนะครับคำศัพท์ที่ควรรู้นะครับคำแรกครับ Belfast นะครับ Belfast อ่านตามได้เลยนะครับ Belfast นะครับคำแปลนะครับคือเมืองเบลฟัสนะครับ เมืองหลวงของประเทศไอร์แลนด์เหนือนะครับคำที่สองครับ Northern Ireland Northern Ireland นะครับ คือประเทศไอร์แลนด์เหนือนะครับคำที่สามครับ Cardiff Cardiff นะครับ เมืองคาร์ดิฟ เมืองหลวงประเทศเวลส์นะครับ อันที่สี่ครับ Wales Wales หมายถึงประเทศเวลส์นะครับ ข้อที่ห้าครับ London London อ่านว่า London นะครับ ไม่ใช่ลอนดอนนะ London นะครับ เวลาแปลเนี่ยเราถึงจะแปลเป็นลอนดอนนะนะครับ แต่เวลาฝรั่งอ่านเขาอ่านว่า London นะครับ London หมายถึงเมืองลอนดอน เมืองหลวงของประเทศอังกฤษนะครับ ลอนดอนเนี่ยคุณครูเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะเคยได้ยินนะครับ ชื่อนี้นะครับ ต่อไปข้อที่หกครับ England England นะครับ England นะครับ คือประเทศอังกฤษนะครับ ประเทศอังกฤษนะครับ ต่อไปครับ เอดินบะระนะครับ เอดินบะระนะครับ คือเมืองเอดินบะระเมืองหลวงของประเทศสกอตแลนด์นะครับ ต่อไปครับข้อที่แปด Scotland Scotland ครับ Scotland หมายถึงประเทศสกอตแลนด์นะ เวลาอ่านอ่านว่าสกอตแลนด์นะครับ เวลาแปลแปลว่าประเทศสกอตแลนด์นะครับ อันนี้นักเรียนต้องต้องอ่านให้ถูกด้วยนะครับ ต่อไปครับ mountain นะครับ mountain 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 หมายถึงภูเขานะครับ ต่อไปครับ city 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 แปลว่าเมืองนะครับ ต่อไปครับ castle castle นะครับ แปลว่าปราสาทนะครับ ข้อที่ สิบสอง ครับ river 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 หมายถึงแม่น้ำนะครับ โอเคคำศัพท์ทั้ง สิบสอง คำนะครับ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปฟังได้นะครับว่าออกเสียงอย่างไรนะครับ ทั้ง สิบสอง คำนี้นะครับ คุณครูสั่งงานนะครับ ชิ้นที่หนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้คือให้นักเรียนไปจดคำศัพท์ทั้ง สิบสอง คำนะครับ ใส่กระดาษนะครับ จดใส่กระดาษ เสร็จแล้วก็ให้ฝึกท่องนะครับนะครับจดใส่กระดาษแล้วก็ฝึกท่อง หลังจากนั้นนะครับ ถ้านักเรียนสะดวกนะครับ สามารถอัดวิดีโอคำศัพท์นะครับ ที่นักเรียนท่องทั้ง สิบสอง คำนะครับ แล้วส่งมาให้คุณครูในไลน์ส่วนตัว หรือในไลน์กลุ่มของป .ห้า เราได้เลยนะครับนะสรุปคือให้จดใส่กระดาษฝึกท่อง จากนั้นก็คือให้อัดวิดีโอนะครับ แล้วเราก็ ท่องคำศัพท์นะครับให้คุณครูฟังนะ เวลาท่องนะครับ เราก็น่าจะทราบอยู่นะครับ เช่นเราจะท่องคำว่า city นะครับ แล้วก็สะกดไปเลย C I T Y city เมือง หรือถ้าเราจะท่องคำว่า mountain เราก็สะกดไปเลยครับ M O U N T A I N mountain mountain ภูเขาอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับ เรามาดูเนื้อหานะครับ เนื้อหาตรงนี้นะครับจะอยู่ในหนังสือเรียนนะครับ หนังสือเรียนเนาะ ถ้าพวกเราไม่มีนะครับ เราก็สามารถดูพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะครับ โอเค คุณครูจะอ่านให้ฟังนะครับ แล้วถ้าใครสามารถอ่านได้ก็อ่านตามเลยนะครับ This is Mary Taylor นะครับ This is Mary Taylor. She's from Belfast, the capital of Northern Ireland. แปลว่านี่คือมารีเทเลอร์นะครับ เธอมาจากเมืองเบลฟัสนะครับ เมืองหลวงของประเทศไอร์แลนด์เหนือนะครับ She's nine years old. She's nine years old นะครับ แปลว่าเธออายุ nine คืออะไรครับ เก้านะครับ เธออายุ เก้า ปีนะครับ Her favorite place is Giant's Causeway นะครับ Her favorite place is the Giant's Causeway นะครับ สถานที่ที่เธอชื่นชอบนะครับคือ Giant's Causeway นะครับ It's by the sea นะครับ It's by the sea นะครับนะ มันก็จะอยู่ข้างๆกับทะเลนะครับ อยู่ติดทะเลนะนะครับ โอเคครับ คนต่อมาครับ คนต่อมานะครับ This is George Mann นะครับ นี่คือ George Mann. He's from London. เขามาจากเมืองลอนดอนนะครับ The capital of England นะครับ เป็นเมืองหลวงของประเทศอังกฤษนะครับ He's twelve years old นะครับ เขาอายุ สิบสอง ปีนะครับ And his favorite place in London is Regent's Park นะครับ และสถานที่ที่เขาชื่นชอบในลอนดอนนะครับ คือสวนสาธารณะ Regent's นะครับ It's in the center of the city นะครับ มันอยู่ใน center แปลว่าศูนย์กลางนะครับ of the city คือในเมืองนะครับ อยู่ในใจกลางเมืองนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ Donald McKay นะครับ Donald McKay is from Edinburgh นะครับ the capital of Scotland. Donald McKay นะครับ มาจากเมืองเอดินบะระนะครับ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศสกอตแลนด์นะครับ He's ten years old. เขาอายุ สิบ ปีนะครับ His favorite place is Edinburgh Castle นะครับ สถานที่ที่เขาชื่นชอบคือปราสาทเอดินบะระนะครับ It's high above the city นะครับ It's high above the city นะครับ แปลว่ามันอยู่สูงนะครับ มันอยู่สูงนะครับ แล้วก็มองไปก็เห็นเมืองครับข้างล่างนะครับ สูงมากนะครับ โอเคครับ คนต่อไปครับ This is Neri Jones นะครับ นี่คือ Neri Jones นะ She's from the capital of Wales เธอมาจากเมืองหลวงของประเทศเวลส์นะครับ คาร์ดิฟนะครับ ชื่อเมืองคาร์ดิฟเนาะ She's eleven years old นะครับ เธออายุ สิบเอ็ด ปีนะครับ Her favorite place is Snowdonia นะครับ สถานที่ที่เธอชื่นชอบคือ Snowdonia นะครับ ถ้าจำถ้าเราจำได้นะ ก็จะเป็นรูปภาพที่คุณครูเคยเปิดให้ดูนะครับ ย้อนกลับไปดูได้นะ In the North Wales นะครับ อยู่ในทางภาคเหนือนะครับของประเทศเวลส์นะ It's very beautiful and has got lots of mountains and rivers นะครับ โอ้ มันสวยงามมากเลย แล้วมันก็มีอะไรครับ lots of mountains หมายถึงมีภูเขาอยู่เยอะเลยนะครับ and rivers สังเกตดูคำว่า rivers กับ mountains เติม s นะครับ แสดงว่ามันมีทั้งภูเขาที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีแม่น้ำที่เยอะ เติม s นะครับ เติม s ต่อท้ายแปลว่ามีมากกว่าหนึ่งนะครับ โอเค นะ อันนี้คุณครูก็จะไปที่คำถามเลยนะครับ ไปที่คำถามเลยนะครับ คำถามห้าข้อนี้นะครับ นักเรียนตอบด้วยนะครับ เขียนใส่กระดาษนะครับ ตอบเสร็จแล้วก็พิมพ์นะครับอ่าเขียนใส่กระดาษนะครับ ตอบ ตอบเสร็จแล้วก็ถ่ายรูป ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวคุณครูหรือส่งมาที่ไลน์กลุ่มก็ได้นะครับ อันนี้เป็นงานชิ้นที่ชิ้นที่สองนะครับ ชิ้นแรกคือคำศัพท์นะ จดแล้วก็อัดวิดีโอแล้วส่งให้คุณครูนะครับ ชิ้นที่สองคือคำถามห้าข้อนี้นะครับนะครับคำถามห้าข้อนี้นะครับ เขียน เขียนโจทย์แล้วก็ตอบนะครับ สั้นๆนะครับ ข้อที่หนึ่งครับเขาถามว่า Who come from Scotland? Who come from Scotland? ใครมาจากสกอตแลนด์ครับอ่าใครมาจากสกอตแลนด์ย้อนกลับไปดูนะครับ แล้วก็ตอบสั้นๆนะครับ ข้อที่สองครับ What's the capital of Wales? What's the capital of Wales? เมืองหลวงของประเทศเวลส์คือเมืองอะไรนะครับ ตอบสั้นๆนะครับ ข้อที่สามครับ Where's Mary's favorite place นะครับอ่ะสักครู่นะครับ Where's Mary favorite place นะครับอ่าสถานที่ที่ Mary ชื่นชอบนะครับ คือที่ไหนนะครับ อันนี้นักเรียนก็ลองย้อนไปดูนะครับ ว่าเขาชอบที่ไหนนะ โอเคครับ ต่อไปครับ Where's George from นะครับ Where's George from นะครับ George มาจากที่ไหนนะครับ มาจากเมืองอะไรนะครับ ประเทศอะไรนะ ต่อไป number five ข้อที่ห้าครับ What's Donald's favorite place นะครับ What Donald favorite place นะครับ สถานที่ที่ Donald ชื่นชอบนะครับ คือที่ไหนนะครับ นี่นะครับ คือที่ไหนเอ่ย เนี่ย เนี่ยขีดให้ดูเลยนะครับ คนนี้คือ Donald ใช่ไหมเนี่ย ก็ชอบตรงเนี้ยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับเป็นแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดนะ Dave from the UK นะครับ นี้คุณครูแจกให้พวกเราไปแล้วนะครับ ในในใบงานนะแจกไปแล้วนะครับ พวกเราก็ลองเอาไปทำดูนะครับว่าทำได้หรือเปล่านะครับ เขาก็จะให้เราเอาคำศัพท์ในไหนครับคำศัพท์ในนี้ ไปเติมลงในช่องว่างนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับอ่าซึ่งนะครับถ้าลองดูเทียบกันแล้วนะครับ ลองดูเทียบกันแล้ว มันก็จะรู้สึกว่าจะคล้ายๆกับที่คุณครูอ่านให้ฟังเมื่อกี้นะครับ เนื้อหาก็จะคล้ายๆกันนะคุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะพอทำได้นะครับเอามาดูก่อนเนาะคำศัพท์ตรงนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง nine แปลว่าเก้าข้อที่สอง capital นะครับ แปลว่าเมืองหลวงนะครับ ข้อที่สาม Scotland นะครับ ประเทศสกอตแลนด์ years นะครับ แปลว่าปีนะครับ city เมืองนะครับ Northern Ireland ประเทศไอร์แลนด์เหนือนะครับ England ประเทศอังกฤษนะครับ favorite นะครับ favorite นะครับ แปลว่าเป็นที่ชื่นชอบนะครับ place place สถานที่ครับ mountains ภูเขานะครับ London นะครับ เมืองลอนดอนนะครับ ประเทศอังกฤษนะครับ twelve สิบสอง นะครับ เอาคำศัพท์พวกนี้มาเติมลงในใบงานให้ถูกต้องนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ แล้วพวกเราก็ไปทำเองนะครับ Mary Taylor นะครับ Mary Taylor is นี่ข้อที่หนึ่งเขาให้เราเติมคำว่า nine ใช่ไหมครับ nine แปลว่าเก้านะครับ nine years old เนี่ยเธออายุเก้าปีนะครับ She is from Belfast, the capital of นี่ เธอมาจากเมืองเบลฟัสนะครับ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศประเทศอะไรข้อที่สองไปเติมมานะครับ Her จุดจุดจุด place is the Giant's Causeway นะครับ Her แปลว่าของของของเธอนะครับ สถานที่ที่เธอทำไม สถานที่ที่เธอคือ Giant's Causeway ถ้าเดานะครับ ข้อที่สามน่าจะเป็นสถานที่ที่เธอชื่นชอบนะครับ ถ้าคำว่าชื่นชอบหรือเป็นที่ชื่นชอบ เราจะใช้คำว่าอะไรครับ favorite นะครับ favorite นะครับ นี่เราก็จะเอาคำนี้ไปเติมนะครับ กลายเป็น her her favorite place is the Giant's Causeway นะครับ โอเค เป็นลักษณะนี้นะอ่ะมาดูสักอีกสักสองข้อนะนักเรียนไปทำเองนะครับ Nelly Jones นะครับ Nelly Jones is from Cardiff นะครับ Nelly Jones นะครับ ผู้หญิงคนนี้นะ มาจากเมือง Cardiff นะครับ The จุดจุดจุด of Wales นะครับ เป็นเมืองอะไรของเวลครับ Cardiff นะครับ สอนไปแล้ว เป็นเมือง เมือง เมืองหลวงนะครับ เมืองหลวงภาษาอังกฤษคืออะไรครับ เมืองหลวงภาษาอังกฤษคืออะไรครับ Capi ต่อนะครับ capital นะครับ นี่เราเอาคำนี้มาเติมนะครับ ก็จะกลายเป็น Nerys Jones is from Cardiff, the capital of Wales นะครับอ่ะข้อสุดท้ายแล้วนะครับ She's eleven เธอ สิบเอ็ด สิบเอ็ด อะไรครับ สิบเอ็ด อะไรครับ O แปลว่าแก่หรือแปลว่าอายุ สิบเอ็ด อะไรครับ สิบเอ็ด ปีนะครับ ปีภาษาอังกฤษคืออะไร years นะครับ year เอาคำว่า year มาเติมตรงนี้นะครับ ส่วนข้ออื่นๆนะครับ นักเรียนลองไปอ่านดู ลองไปเติมดูนะครับ สรุปแล้วงานของเรามีกี่ชิ้นครับ สรุปแล้วงานเรามีกี่ชิ้นครับ มีทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ ที่เราต้องส่งคุณครูนะครับ ชิ้นที่หนึ่งครับคืออะไรคำศัพท์นะครับคำศัพท์ที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้นะครับ มีทั้งหมด สิบสอง คำนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ให้ไปจดใส่กระดาษแล้วก็อัดวิดีโอนะครับ เสร็จแล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มหรือไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับ งานอัดวิดีโอ สิบ คะแนนนะครับ ต่อมางานที่สองครับคือตอบคำถาม ห้า ข้อนะครับ ตอบคำถาม ห้า ข้อเมื่อกี้นะครับ ลองย้อนกลับไปดูนะครับ อันนั้นก็ สิบ คะแนนนะครับ และงานที่สามคือใบงานใบนี้นะครับ สิบ คะแนนนะครับทำให้เสร็จและส่งคุณครูนะครับ โอเคครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยนะครับ สามารถถามคุณครูเข้ามาในไลน์กลุ่มได้เลยนะครับ คุณครูยินดีตอบคำถามทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ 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 อย่าลืมทำการบ้านส่งด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพวกเราทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะครับ เดี๋ยวจะมีเนื้อหาใหม่ๆมาให้พวกเราเรียนไปเรื่อยๆนะครับ ตลอดนะครับ โอเคครับ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ทุกคนครับ สวัสดีครับ